ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่ออนาคตที่สดใส เวลาว่างเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่ทุกคนมี แต่หลายคนมักใช้เวลาว่างไปกับการพักผ่อนหย่อนใจ จนลืมไปว่า เวลาว่างเหล่านี้สามารถนำไปพัฒนาตนเองเพื่ออนาคตได้อีกด้วย การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จะช่วยให้คุณเติบโตทั้งในด้านความรู้ทักษะและประสบการณ์ ซึ่งจะช่วยส่งผลดีในชีวิตประจำวันและชีวิตระยะยาว ทำไมเวลาว่างถึงสำคัญ เวลาว่างเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเอง หรือเพียงแค่พักผ่อนหย่อนใจ การใช้เวลาว่างอย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้เราลดความเครียด การทำงานกิจกรรมที่เราว่าง หรือที่เราชอบ จะช่วยให้เราผ่อนคลายและลดความเครียดจากการทำงานหรือเรียนได้ เพิ่มพูนความรู้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดโลกทัศนคติและพัฒนาสมองของคุณ พัฒนาทักษะ การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ จะช่วยให้เรามีความสามารถที่หลากหลาย และเพิ่มโอกาสในการทำงาน การสร้างความสัมพันธ์ การใช้เวลาว่างกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้ ไอเดียกิจกรรมในเวลาว่างเพื่ออนาคต เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้ภาษาใหม่ๆ การเรียนรู้ภาษาใหม่จะเปิดโอกาสในการทำงานและการเดินทางของคุณได้ เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่น การเขียนโปรแกรม การออกแบบกราฟิก หรือการเล่นดนตรี การอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ของคุณได้ พัฒนาทักษะส่วนตัว การออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นประจำจะช่วยให้สุขภาพของคุณแข็งแรงและมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น การฝึกสมาธิ การฝึกสมาธิจะช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบและควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น กำหนดตารางเวลา การมีตารางเวลาที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณจัดงานและเวลาของคุณได้ดียิ่งขึ้น เลือกกิจกรรมที่คุณสนใจ การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คุณสนใจหรือสนับสนุนไม่น่าเบื่อ จะช่วยให้คุณนั้นผ่อนคลายได้มากขึ้น สรุป เวลาว่างเป็นทรัพยากรที่สำคัญ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาได้อย่างไม่หยุดยั้ง ลองนำไอเดียเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ แล้วคุณจะพบกับชีวิตของคุณที่ดียิ่งขึ้น